สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ตอนนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาไทยพื้นฐาน นะวิชาภาษาไทยพื้นฐาน วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วย ที่5นะคะของ เป็นเรื่องอะไรคะจำได้ไหม หน่วยที่5นะคะเป็นในเรื่องของการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ หน่วยที่5เห็นไหมคะทุกคนเห็นหน้าจอนะคะ ในหน้าจอของเราก็จะเป็น เรื่องนี้นะคะการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรามาดูกันเลย เรามาดูในส่วนของความหมายและความสำคัญของ การอ่านกันก่อนนะคะความหมายของการอ่านการอ่านเนี่ยคือ กระบวนการรับสารอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะโดยรับรู้ความหมายของสารผ่านตัวอักษรซึ่งเริ่มจากการรับรู้คำก่อนนะคะการออกเสียงคำการเข้าใจความหมายจากตัวอักษร ตีความหรือมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่อ่าน จากนั้นแปลความหมายออกมาเป็นความรู้ความคิดแล้วก็เกิดความเข้าใจในเรื่องราวที่อ่านนะคะการทำความเข้าใจกับเรื่องที่อ่านขึ้นอยู่กับความรู้และก็ประสบการณ์เดิมของผู้อ่านด้วย ต่อมาในส่วนของความสำคัญของการอ่านนะคะ ความสำคัญของการอ่านเนี่ยเขาบอกว่าการอ่านเนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือหรือแนวทางหนึ่งที่ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเนื่องจากการอ่านเนี่ยเป็นการรับสารที่ทำให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะและส่งเสริมความรู้ความคิดประสบการณ์แก่ผู้อ่านการอ่านจึงมีความสำคัญในด้านต่างๆดังนี้นะคะมีด้านไหนบ้างเรามาดูทีละด้านนะคะด้านแรกการอ่านมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน นะคะการอ่านมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันก็คือเป็นการรับสารเพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆนะคะเพื่อแสวงหาความรู้นะคะความบันเทิง ข้อที่2ความสำคัญข้อที่2การอ่านทำให้เกิดความรู้และความรอบรู้ก็คือเป็นการแสวงหาความรู้ในลักษณะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้เชิงวิชาการเช่นการอ่านหนังสือเรียนนะคะบทความทางวิชาการนะคะวิทยานิพนธ์หรืออ่านข่าวเกร็ดความรู้ต่างๆอันนี้เป็นการอ่านทำให้เกิดความรอบรู้ ต่อไปอันที่สาม การอ่านทำให้เกิดความเพลิดเพลินและความจรรโลงใจ นะการอ่านทำให้เกิดความเพลิดเพลินและการจรรโลงใจก็คือการอ่านเนี่ย จะเกิดอ่านไปแล้วจะเกิดความผ่อนคลายนะคะได้แก่การอ่านสารประเภทบันเทิงคดีอย่างเช่นนวนิยายเรื่องสั้นนิตยสารการ์ตูนอะไรพวกนี้ค่ะจะทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินแล้วก็จรรโลงใจนะคะ ความสำคัญข้อที่สี่ การอ่านทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะก็คืออ่านแล้วผู้อ่านเนี่ยจะมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเราจะมีอิสระในการสร้างสรรค์สร้างภาพความคิดเชื่อมโยงประเด็นต่างๆนะคะแล้วก็เอามุมมองที่ได้จากการอ่านเนี่ยมาต่อยอดวิธีคิดของเราเองได้นะอันนี้คือความสำคัญของ การอ่าน นะคะ ทีนี้ส่วนประกอบองค์ประกอบของการอ่านนะคะการอ่านเพื่อให้เกิดความเข้าใจและมีคุณภาพมากหรือน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบดังนี้ 1 องค์ประกอบแรกนะคะองค์ประกอบแรกคือสาร สารเนี่ยก็คือข้อความหรือเรื่องราวที่มีการเขียน หรือพิมพ์หรือวาดอย่างชัดเจนนะคะอาจจะออกมาในรูปแบบของต่างๆได้อย่างเช่นหนังสือพิมพ์นามบัตรป้ายบอกทางฉลากสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้คือสาร ต่อมาองค์ประกอบที่สองคือผู้อ่าน ผู้อ่านก็คือผู้ที่ทำความเข้าใจสารนะคะผู้อ่านเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการรับรู้คำออกเสียงคำนะคะรู้ความหมายของคำแล้วก็เข้าใจและตีความสารนั้นได้ นะองค์ประกอบต่อมาการรับรู้ความหมายนะคะก็คือการทำความเข้าใจข้อความหรือนัยยะของสารนะผู้อ่านจะต้องมีความสามารถในการพิจารณาว่าผู้แต่งมีจุดประสงค์แล้วก็ใช้ความหมายใด ซึ่งผู้อ่านจะสามารถทำความเข้าใจได้ยากหรือง่ายต่างกันไป นะ สุดท้ายองค์ประกอบสุดท้ายก็คือการนำไปใช้ก็คือการนำความรู้ที่ได้จากเรื่องที่เราอ่านนั้นนะไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่การนำไปใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการอ่านของแต่ละคนเหมือนกันนะคะว่าเราจะเอาไปใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่เรา อันนี้คือองค์ประกอบของ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน การอ่านในใจ การอ่านในใจจริงๆแล้วนะคะการอ่านเนี่ยจะมีลักษณะอยู่สองแบบนะจะมีการ อ่านออกเสียงกับการอ่านในใจนะคะการอ่านออกเสียงคืออะไรการอ่านออกเสียงเนี่ยก็คือผู้อ่านเนี่ยจะถ่ายทอดการรับรู้ความเข้าใจหรือความหมายของเรื่องที่อ่านออกเป็นเสียงนะคะออกเป็นเสียงให้ผู้อื่นฟังนะคะการอ่านออกเสียงเนี่ยผู้อ่านจะต้องระมัดระวังในการออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีทั้งการออกเสียงพยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์นะคะการเว้นวรรคตอนการอ่านที่ถูกต้องเหมาะสม นะคะอีกทั้งผู้อ่านเนี่ยจะต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านน้ำเสียงสีหน้าท่าทางแล้วก็ลีลาการอ่านที่เหมาะสมอย่างเช่นถ้าเราอ่านเรื่องเศร้า เราก็ควรจะใช้เสียงที่แผ่วเบานะคะแล้วก็ไม่ควรใช้เสียงที่มีความสูงต่ำสลับไปมานะคะแล้วก็ไม่แสดงสีหน้ายิ้มขณะที่อ่านเรื่องเศร้า นะคะอันที่สองลักษณะที่สองหลักการอ่านแบบที่สองคือการอ่านในใจนะคะการอ่านในใจที่กำลังจะอธิบายต่อจากนี้การอ่านในใจคืออะไรคือผู้อ่านเนี่ยทำความเข้าใจและเก็บใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านไว้ นะคะคือตัวผู้อ่านเนี่ยจะต้องอ่านในใจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องอย่างรวดเร็วเนื่องจากไม่ต้องถ่ายทอดเป็นเสียงให้คนอื่นฟังไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะคนอื่นจะเข้าใจไม่ได้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นจะเป็นการรวดเร็วที่เราจะเข้าใจในเรื่องราวนั้นได้นะคะ อ่านในใจถือทักษะการรับสารที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการศึกษาความรู้ทุกสาขา ดังนั้นการอ่านในใจเนี่ยมีหลายประเภทนะคะตามจุดมุ่งหมายของการอ่านก็จะมีดังนี้ อันแรก ประเภทแรกนะคะคือการอ่านจับใจความสำคัญการอ่านจับใจความสำคัญก็คือการอ่านเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องที่อ่านนะคะและสามารถบอกได้ว่าข้อความส่วนใดเป็นข้อความที่สำคัญที่สุดของเรื่องที่อ่าน หลักการอ่านจับใจความสำคัญก็จะมีดังนี้อันแรกเราจะต้องพิจารณาจากชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องมันคือเรื่องอะไรชื่อเรื่องนี้จะต้องสื่อให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นเรื่องประมาณนี้นะเกี่ยวกับคนนี้นะแนวคิดมันเป็นแบบประมาณนี้นะนะคะต่อมาวิธีการต่อมาก็คือเราต้องอ่านเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบ นะคะจากนั้นอันสุดท้ายเราจะต้องนำใจความสำคัญที่เรารวบรวมได้ในเรื่องเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ อันนี้คือการอ่านจับใจความสำคัญ ต่อมานะคะเป็นการอ่านเพื่อวิเคราะห์การอ่านเพื่อวิเคราะห์อันนี้คือการอ่านเพื่อแยกแยะเนื้อหาจากเรื่องที่อ่านว่าอันไหนเป็นส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นแล้วก็เป็นอันไหนเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะก็จะมีหลักการอ่านอยู่สามแบบก็คือแยกแยะข้อเท็จจริงก่อนนะคะ แยกแยะข้อเท็จจริงออกมาก่อน นะ อันแรกคือการพิจารณาข้อความ การพิจารณาข้อความที่นำเสนอ ต้องมีข้อพิสูจน์ทางหลักฐานทางวิชาการสามารถอ้างอิงให้เชื่อถือได้นะคะต่อมาอันที่สองพิจารณาเนื้อหาของข้อความนะคะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้เขียนต่อสิ่งต่างๆอาจจะสังเกตได้ว่าอันไหนที่เป็นข้อคิดเห็นก็จะมีคำว่า ควรจะน่าจะ พึงจะหรือมีความเห็นว่าประมาณนี้นะคะก็จะมีคำเหล่านี้ ต่อมาถ้าเป็นความรู้สึกจากเรื่องที่อ่านก็พิจารณาจากเนื้อหาที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกของผู้เขียนอย่างเช่นความรู้สึกสะเทือนใจความรู้สึกเศร้าหรือความรู้สึกซาบซึ้งก็จะมีอยู่3แบบด้วยกันนะคะอันนี้คือการอ่านเพื่อวิเคราะห์ ต่อมาอันที่3การอ่านตีความการอ่านตีความเนี่ยก็คือการอ่านเพื่อหาว่าเนื้อหาที่อ่านเนี่ยสื่อความหมายที่แท้จริงอย่างไรนะคะโดยสามารถสังเกตจากบริบท จากน้ำเสียงเจตนาอารมณ์ การอ่านตีความเนี่ยก็จะต้องมีหลักการดังนี้ก็คือ1จะต้องอ่านเนื้อหาอย่างละเอียด นะคะต่อมาขณะอ่านเนื้อหาเนี่ยต้องพิจารณาเหตุผลอย่างรอบคอบแล้วเอามาประมวลความคิดว่าข้อความนั้นเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรหรือต้องการสื่อเจตนาอย่างไร นะ เพราะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกับถ้อยคำนะคะ เรียบเรียงถ้อยคำที่ได้จากการตีความต้องมีความหมายชัดเจนหรือเข้าใจเจตนาของผู้เขียนมากยิ่งขึ้นนะ หากเขาเขียนเป็นบทร้อยกรองจะต้องอ่านตีความและนำเสนอให้เป็นร้อยแก้ว นะคะ หรือการถอดความนั่นเอง ต่อมาอันที่สี่นะคะการอ่านเพื่อประเมินค่านะคะ การอ่านเพื่อประเมินค่าก็คือ การอ่านเพื่อตัดสินใจเรื่องที่อ่านว่ามีความถูกต้องและความน่าเชื่อถือหรือไม่ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำข้อมูลจากเรื่องที่อ่านไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม การอ่านเพื่อประเมินค่านะคะก็จะมีหลักการดังนี้ 1. พิจารณาเรื่องที่อ่านว่าเนื้อหาที่นำเสนอนั้นมีความถูกต้องน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ 2นะคะพิจารณากลวิธีการเขียน นะคะพิจารณากลวิธีการเขียน ว่าการเลือกใช้สำนวนภาษานะคะการเลือกใช้สำนวนภาษาเป็นอย่างไร 3นะคะพิจารณานำว่าจะนำความรู้ที่ได้จากการอ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร อันนี้คือการอ่านในใจมีหลายประเภทตามจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 3-4 แบบนี้นะคะ ต่อมา แนวทางนะคะแนวทางจากการวิเคราะห์และการประเมินค่าสารจากการอ่านสารต่างๆทักษะการอ่านที่ดีนะคะจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งผู้อ่านจึงมีจุดมุ่งหมาย จึงควรมีจุดมุ่งหมายให้ชัดแน่ชัดนะคะว่าจะอ่านอะไร หรือต้องการอะไรจากการอ่าน นะคะเพราะว่าสารแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะรูปแบบและจุดประสงค์ที่แตกต่างกันผู้อ่านจึงควรมีแนวทางนะคะวิเคราะห์ประเมินค่าสารจากสารประเภทนี้เนี่ยเพื่อให้การอ่านมีประโยชน์ความคิดและการดำเนินชีวิตให้มากที่สุดดังนี้ มาดูกันซิว่ามันมีอะไรบ้าง นะคะ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ข่าวอันแรกคือข่าวนะคะ ข่าวแนวทางการวิเคราะห์ข่าว ข่าวเนี่ยเป็นการรายงานข้อเท็จจริงนะคะหรือเหตุการณ์ ทำให้ผู้อ่านเนี่ยทราบว่าลักษณะของข่าวที่ดีมีความถูกต้องมีความเที่ยงธรรมนะคะ มีความกระทัดรัดชัดเจนปัจจุบันเนี่ยมีการนำเสนอข่าวในช่องทางหลากหลายช่องทางเลยนะคะมีการทำให้มีการสร้างข่าวปลอมหรือนำเสนอข่าวที่บิดเบือนความจริงดังนั้นเวลาเราอ่านข่าวเนี่ย จึงจะมีการวิเคราะห์และประเมินค่าข่าวไปด้วยการวิเคราะห์และประเมินค่าข่าวจะทำยังไงได้บ้าง เราดูนะคะอันแรกพิจารณา พาดหัวข่าว เนาะพาดหัวข่าวก็จะสังเกตว่าการพาดหัวข่าวจะมีตัวหนังสือที่ขนาดใหญ่นะคะใหญ่ทำให้สะดุดตานะคะต่อมาพิจารณาความนำของข่าว พิจารณาจากเนื้อข่าวแล้วก็พิจารณาจากข้อมูลในข่าวอันนี้เราต้องอ่านแล้วก็พิจารณาให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีข่าวปลอมเยอะเพราะฉะนั้นการที่จะอ่านข่าวเราต้องหาต้นตอของข่าวให้แน่ชัดนะคะว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเราต้องใช้วิจารณญาณของเรา นะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของสารคดี นะคะสารคดีเนี่ย จะเป็นสารที่นำเสนอเนื้อหานะคะที่เป็นข้อเท็จจริงผู้เขียนเนี่ยมุ่งจะแสดงความรู้ความคิดความจริงความกระจ่างและเป็นเหตุเป็นผลสำคัญ สารคดีเนี่ยอาจจะปรากฏในงานเขียนรูปแบบต่างๆอย่างเช่น จดหมายอนุทินบันทึกจดหมายเหตุ นะคะอันนี้คือ สารคดีวิธีการ หลักการอ่านสารคดีจะมีอยู่ในหนังสือนะคะอยากให้เด็กๆเข้าไปดูในหนังสือตั้งแต่หน้าที่80นะคะ80ถึง85นะคะ80ถึง85 แล้วก็ไปดู นะคะ ต่อมาครูก็จะอธิบายให้คร่าวๆนะคะบทความ เรามาดูบทความนะคะบทความเนี่ยเป็นงานเขียนที่ให้ความรู้ทางวิชาการเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างครบถ้วน โดยมีวิธีการนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะมีหลักฐานอ้างอิงและอาจจะมีข้อเสนอแนะของผู้เขียนด้วยบทความมีหลายประเภทนะอย่างเช่นบทความทางวิชาการบทความวิจัยบทความปริทัศน์นะคนส่วนใหญ่มักไม่ชอบอ่านบทความ นะใช่ไหมเราก็ไม่ชอบอ่านใช่ไหม เนื่องจากบทความเนี่ยมีขนาดยาว เป็นวิชาการนะแล้วก็นำเสนอเรื่องที่เข้าใจยากดังนั้นผู้อ่านจึงควรศึกษาแนวทางการวิเคราะห์และการประเมินค่าจากบทความ ในหนังสือก็จะมีการวิเคราะห์ประเมินค่าให้อ่าน นะเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาได้ ต่อมา โฆษณา อันนี้รู้จักดีคุ้นเคยดีเจออยู่ทุกวันใช่ไหมโฆษณาเนี่ย โฆษณาเป็นสารที่มีลักษณะโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านเชื่อและปฏิบัติตาม นะคะเนื้อหาในโฆษณาจึงเน้นกระตุ้นความสนใจ และการสร้างความมั่นใจให้แก่นะโดยการนำเสนอข้อมูลที่มีความ สัมพันธ์กันกับความรู้ความรู้สึกและประสบการณ์ร่วมกับผู้อ่าน แนวทางการวิเคราะห์และก็ประเมินค่าสารก็จะมีอยู่ในหัวข้อเขาก็จะดูตั้งแต่หัวเรื่องการขยายความรายละเอียดแล้วก็ส่วนท้าย นะคะ เนี่ยตัวอย่างของการวิเคราะห์จะอยู่ในหน้าที่ 84 นะคะเด็กๆลองดูหน้า 84 นะ ต่อมา บันเทิงคดี นะคะบันเทิงคดีเนี่ยเป็นสารที่มุ่งเน้นความบันเทิงเป็นสำคัญ นะคะงานเขียนประเภทนี้เนี่ยมีหลายลักษณะอย่างเช่นนิทานบทประพันธ์นวนิยายเรื่องสั้นผู้อ่านจึงควรศึกษาแนวทางการวิเคราะห์และประเมินค่าจากการอ่านบันเทิงคดี ดังนี้ก็คือเราจะต้องพิจารณาวิธีอ่านว่ามีแก่นเรื่องอะไร สำนวนภาษาแล้วก็ข้อคิดในเรื่องนะคะทีเนี้ยนวนิยายและเรื่องสั้นเนี่ยจะมีการนำเสนอแก่นเรื่องและโครงเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะคะแก่นเรื่องคืออะไรแก่นเรื่องก็คือแนวคิดสำคัญของผู้เขียน ที่เขาเขียนให้เราอ่าน ต่อมาโครงเรื่องโครงเรื่องก็คือการผูกเรื่องนะฮะผูกเรื่องให้เหตุการณ์เนี่ยมันดำเนินไปอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง โดยจะต้องสอดคล้องกับแก่นเรื่องที่ผู้เขียนเนี่ยวางไว้ นะคะอันนี้คือบันเทิงคดี บันเทิงก็บอกแล้วว่าบันเทิงนะคะอ่านแล้วจะมีความบันเทิง เนาะ ต่อมานะคะต่อมาอันสุดท้ายคือ วรรณกรรมท้องถิ่นนะคะวรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยเป็นสารที่มีเนื้อหาสาระที่สัมพันธ์กับภูมิภาคของแต่ละท้องถิ่น โดยจะได้รับอิทธิพลมาจากนิทานพื้นบ้านและก็วรรณกรรมคติธรรม นะเนื่องจากในวรรณกรรมท้องถิ่นหนึ่งๆเนี่ยจะกระจายไปท้องถิ่นอื่นด้วยนะวรรณกรรมท้องถิ่นมักมีลักษณะมุ่งปลูกฝังการสอนจริยธรรม แนวทางการวิเคราะห์และก็ประเมินค่าวรรณกรรมท้องถิ่นแต่ลักษณะคล้ายกับบันเทิงคดีนั่นแหละ เราก็สามารถดูได้ จากการวิเคราะห์บันเทิงคดี เนี่ย อันนี้คือการ วิเคราะห์และก็ประเมินค่า จาก นะนี้ค่ะสารคดีบทความโฆษณาบันเทิงคดีแล้วก็วรรณกรรมท้องถิ่นนะคะ ต่อมา ในหัวข้อสุดท้ายนะคะมารยาทในการอ่าน มารยาทในการอ่าน มีอะไรบ้าง นะ มารยาทในการอ่านอันแรกการอ่านออกเสียง นะการอ่านออกเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรอ่านเฉพาะกรณีที่เราต้องการให้ผู้อื่นฟังเท่านั้น การอ่านออกเสียงต้องเปล่งเสียงดัง แต่พอดีเพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่นนะอีกทั้งการอ่านออกเสียงเนี่ยควรอ่านให้ถูกต้องทั้งอักขระวิธีและการเว้นวรรคตอน นะคะ ข้อที่สอง หากต้องอ่านหนังสือร่วมกับผู้อื่น จะต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเสียสมาธิในการอ่าน ทั้งการชะโงกหน้าไปอ่านหนังสือของผู้อื่น ไม่แกล้ง ไม่ชวนคุยไม่ส่งเสียงดังตลอดจนต้องไม่ถือวิสาสะนำหนังสือของผู้อื่นมาอ่านโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ 3. ไม่ควรอ่านงานเขียนที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เช่นจดหมายบันทึกส่วนตัวเอกสารลับต่างๆเพราะเป็นพฤติกรรมที่ขาดมารยาทและไม่ให้เกียรติผู้อื่น ข้อที่ 4 ไม่เลือกอ่านหนังสือที่ผิดศีลธรรมหรือปลูกฝังความคิดไปในทางที่ผิดเนื่องจากเป็นการปลูกฝังค่านิยมไม่พึงประสงค์แก่ผู้อ่าน อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกอ่านของเราเอง ค่ะ ข้อที่ 5 การอ่านหนังสือประเภทต่างๆนะควรอ่านอย่างมีวิจารณญาณด้วยการพิจารณาเหตุผลและคุณค่าของเรื่องที่อ่าน ประกอบกับผู้อ่านควรใจกว้างและไม่มีอคติต่อเรื่องที่อ่าน เนื่องจากจะทำให้ผู้อ่านไม่ได้รับสาระความรู้จากการอ่านทั้งหมด ข้อที่ 6 ไม่ควรรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มระหว่างการอ่าน เพราะอาจจะทำให้หนังสือสกปรก ข้อที่ 7 ใช้หนังสือด้วยความระมัดระวังไม่พับฉีกขีดเขียนเพราะหนังสือเป็นแหล่งความรู้ซึ่งสามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นอ่านต่อได้ เพราะการนำเนื้อหาหรือข้อความส่วนใดส่วนหนึ่งจากการอ่านหนังสือไปใช้ควรมีการเขียนอ้างอิงให้ครบถ้วนและถูกต้อง อันนี้คือ บทที่5จบแล้วบทที่5ของเรามีแค่นี้นะคะ บทที่5ในเรื่องของการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้นะคะให้ เรากลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เนื้อหาของวันนี้เราอ่านไปทบทวนไปอ่านทบทวนนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ท้ายบท นะคะ ท้ายบทคำถามท้ายบทจะอยู่ที่ ท้ายบทของเรานั่นเองนะคะกลับไปทำด้วยแล้วก็จะมีใบงาน ที่ครูทำไว้ให้ข้างหลังนะคะกลับไปทำใบงานให้ครบถ้วน ตอนนี้เราเรียนมาถึงบทที่5แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบทที่4 3 2 1ก็ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยด้วยโอเค